การกินวิตามินดีเสริมกับแคลเซียมช่วยป้องกันภาวะกระดูกพรุนหรือช่วยป้องกันภาวะกระดูกหักกระดูกเปราะได้จริงหรือไม่วันนี้มีงานวิจัยมาอัปเดตกันค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบในสมัยก่อนนั้นนะคะการที่จะทานแคลเซียมเพื่อเสริมกระดูกหรือเพื่อป้องกันกระดูกเปราะกระดูกหักหรือภาวะกระดูกพรุนนั้นนะคะมักจะมีการให้วิตามินดีเสริมเข้าไปด้วยนะคะแต่ล่าสุดมีงานวิจัยในต่างประเทศที่ออกมาว่าการให้วิตามินดีเสริมนั้นไม่ได้มีประโยชน์เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าเนื้อหาในงานวิจัยนั้นจะเป็นอย่างไรและยังสมควรที่จะกินวิตามินดีเสริมกับแคลเซียมอยู่หรือไม่มาชมกันค่ะ ในคนที่มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดกระดูกพรุนนะคะเช่นในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนหรือคนที่อายุมากกว่า50 ปีขึ้นไปในเพศชายสูงอายุนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะได้รับคำแนะนำให้เสริมแคลเซียมเพื่อที่จะป้องกันภาวะกระดูกพรุนซึ่งภาวะกระดูกพรุนนั้นก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอายุนะคะดังนั้นในการที่เราทานแคลเซียมเสริมแล้วก็มีการทานวิตามินดีเข้าไปด้วยนะคะก็เชื่อว่าวิตามินดีนั้นจะช่วยทำให้แคลเซียมนั้นดูดซึมไปที่กระดูกได้มากขึ้นนะคะอันนี้เป็นความเชื่อเดิมดังนั้นเมื่อเวลาไปหาหมอนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการให้วิตามินดีเสริมเข้าไปกับแคลเซียมเพื่อเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมนั่นเองค่ะหรือแม้แต่ในการที่เราไปทานแคลเซียมเสริมซึ่งเป็นอาหารเสริมนะคะในนั้นก็จะมีการใส่วิตามินดีเข้าไปด้วยค่ะแต่เมื่อไม่นานมานี้นะคะมีงานวิจัยขนาดใหญ่ที่ทำในสหรัฐอเมริกาพบว่าในคนที่กินวิตามินดีเสริมไม่ได้ช่วยป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะกระดูกพรุนกระดูกหักหรือกระดูกเปราะในผู้สูงอายุถึงแม้คนนั้นจะขาดวิตามินดีหรือไม่ก็ตามค่ะซึ่งนั่นก็หมายความว่าวิตามินดีนั้นไม่ได้มีประโยชน์ในการที่จะช่วยป้องกันภาวะกระดูกพรุนกระดูกหักหรือกระดูกเปราะในผู้สูงอายุนั่นเองค่ะนอกจากในเรื่องของกระดูกแล้วนะคะก็ยังพบว่าวิตามินดีไม่ได้ช่วยป้องกันความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเมื่องานวิจัยนี้ออกมานะคะก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะว่าตกลงแล้วในคนที่เสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนหรือในคนสูงอายุที่ได้รับแคลเซียมนั้นยังจำเป็นต้องให้วิตามินดีเสริมหรือไม่นะคะเนื่องจากว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำงานหรือว่าอยู่อาศัยในอาคารมากกว่าและมีการทาครีมกันแดดเพื่อป้องกันแสงแดดนะคะ ซึ่งก็ทำให้การสังเคราะห์วิตามินดีที่ผิวหนังนั้นลดลงไปมากจนทำให้เกิดภาวะขาดวิตามินดีในที่สุดค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ การให้วิตามินดีเสริมนั้นยังคงน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนไทยอยู่นะคะ โดยเฉพาะในคนสูงอายุเมื่อได้รับแคลเซียมก็ควรที่จะยังคงได้รับวิตามินดีเสริมเพื่อช่วยในการดูดซึมแคลเซียมได้มากขึ้นค่ะ แต่ถ้าจะดีก็คืออาจจะต้องมีการเก็บข้อมูลในคนไทยด้วยนะคะ ว่าการให้วิตามินดีเสริมนั้นจะช่วยทำให้ภาวะกระดูกพรุนหรือว่าการเกิดกระดูกหักนั้นลดลงหรือไม่ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านใดมีความเห็นแตกต่างไปหรือว่าตอนนี้ทานแคลเซียมหรือวิตามินดีเสริมอยู่นะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และถ้าท่านใดต้องการให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะรวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @bunditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ